แน่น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  มาใครรวยแล้วเฮงแล้วขอให้รวยอีกใครที่ มีหนี้ขอให้ปลดหนี้ นะคะ ขอให้รับทรัพย์กันนะคะวันนี้ขอคนละ2แชร์ตอนนี้ค่ะ 5,800 คนช่วยกันกดแชร์ป่านนี้ถึงแล้ว <coughs> สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคนรวยๆค่ะวันนี้นะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะช่วยเปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดวาสนาขอให้ แนวทางของเจ๊นุกวันนี้สายด่วน3ตัวตรง2ตัว ขอให้วันนี้แนวทางเจ๊นุกเข้า ปังๆขอให้ลูกเพจเจ๊นุกมีโชคมีลาภ นะคะถ้าลูกเพจเจ๊นุกมีโชคมีลาภนะคะ ตัวเจ๊นุกแล้วก็ลูกเพจเจ๊นุกจะ นำเงิน ที่ได้จากการเสี่ยงโชคมานะคะไปบำรุงพระพุทธศาสนา ไปต่อยอดทำบุญ ให้พ่อให้แม่ เลี้ยงดูบิดามารดา นะคะ ขอให้ดวงเราหนุนนำกันนะคะแม่ๆทุกคนอ่ะ2แชร์ตอนนี้ถึง 2,000 แชร์เจ๊นุกให้แคปทันทีค่ะ มาค่ะ โอเคน่ารักมากขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เฮงๆนะคะแม่ๆ มาเดี๋ยวเจ๊นุกจะให้ capture
ของสามการได้สีดวงสว่างส่อง นะคนที่กัน319 ปีด้วยกัน กรุงตรงเอง เป็นยุคที่พันท้ายนรสิงห์
ใบแรกก็คือเป็นใบเขียวทุกคนชอบใบไหนตามใบนั้น ไม่ชอบไม่ต้องตาม ชอบเลขอะไรตามเลขนั้นเอาที่ไหว นะคะเจ๊นุกรู้ตัวว่าเจ๊นุกอาจจะให้เลขเยอะชอบเลขอะไรชอบเลขตามเลขนั้น นะคะ มันขึ้นอยู่แต่ดวงของแต่ละคนนะคะเพราะว่าเจ๊นุกไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร นะคะใบแรกคือใบเขียวนะคะก็อ่ะ เจ๊นุกก็ฟัน0นะคะ3ตัวคือ460 490นะคะ60 61 81 03 08 07 09 09 06นะคะก็ระวังด้วย30ก็น่ากลัว มา โอเคนะแล้วก็เลขฝันค่ะ29ระวัง26ด้วยนะ แล้วแต่ทุกคนถ้าซื้อ29ได้ก็ซื้อนะคะ มานะคะชอบใบไหนตามใบนั้นค่ะชอบใบไหนถูกโฉลกใบไหนตามใบนั้นค่ะ มา3ตัวสายด่วนนะคะชอบตามไม่ชอบผ่าน
แต่เมื่อ ตรงนั้นเท่านั้นไม่ทราบว่าสาเหตุอันใด อยู่กับที่ตรงนี้นะครับเราไปที่สอง ก็พูดถึงแยกแยะนะครับ300 ปี เราได้อยู่กับพระ เป็นผู้หญิงไป
ไม่รู้นะชอบเลขอะไรตามเลขนั้นนะคะ
โดยความเป็นมาเป็นไปแล้ว
ดูไว้เป็นแนวทางนะคะไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไร
นะ ในการที่ เราคุณว่า สามารถ อภัยโทษ โปรดให้โรงเรียนที่จะ
ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ
น้ำสาวก็ปี ครูสามสามต่อสามหรือว่าจะเป็นสามถ้าเป็นผู้ใหญ่ใช้ครูแฝดคนท้ายก็
เจ๊นุกกลัวออกเลขซ้ำอ่ะไม่ว่าซ้ำงวดที่แล้วหรือซ้ำงวดก่อนหน้านี้ไม่รู้นะ
นี่แหละนะตรงนี้เป็นพื้นที่
ก็วัดดวงเอาละกันทุกคน
ครับทำกับอาหารอันเก่าทำกับอาหารอันใหม่ ตรงกลางนะที่ศาลาเรือนไทยตรงนี้นะ
ทันไหมคะ
ศาลาก็จะต้องมีกำลังสอน เราอยู่ที่
ทันไหมคะ
เข้าไปกราบไหว้บูชาสักการะได้แล้วก็ตรงกลางจอดเป็นปีไทยของพวกเราก็
ขอให้แม่ๆทุกคนโชคดีนะ
พูดถึงนะพูดถึงครับ